เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวด อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Samkok fantasy นะครับ
天下総裁、
วันนี้มีคนถามว่าระหว่างเกียงอุยกับจูล่ง
常に我が心に。
เอส อาร์ ถ้าเกิดเรามีงบตัวเดียวควรปั้นตัวไหนตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับ อ่าสำหรับสรุปทำทีมจบแบบหมีทำทีมแบบไหนนะครับเผื่อใครจะเล่นตามก็ได้ เพราะว่าเล่นแบบหมีก็หมีก็ว่ามันก็เป็น way ที่ไม่ได้แบบต้องเติมเยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะ
それ
อันนี้เป็นคำแนะนำเฉยๆนะครับ
思いを馳せる必要はない。
เกียงอุยกับจูล่งใช่ไหมนี่เลยตอนนี้มี rate up ของพี่เกียงอุยอยู่นะครับ
死など恐れ ません。主様。
นี่
肝心の志とは、
ถ้าให้เปรียบสองตัวนี้นะหมีมีความรู้สึกว่ายังไงสองตัวนี้ถ้าจะเลือกทำยังไงต้องทำจูล่งครับเพราะว่ายังไงจูล่งมันต้องลงคู่กับขงเบ้งแน่นอน
すなわち死あり。
เกียงอุยก็สามารถลงคู่กับสามตัวนี้ได้นะ แต่ว่าหมีมองว่าถ้าเกิดเอามาใช้งานได้เลยอ่ะจูล่งจะใช้งานเร็วอ่ะครับ จูล่งนี่ประมาณก็สักสี่ห้าดาวขึ้น
この旗は
ยูอาร์ ไปก็เก่งละ ตัวนี้นี่คือแบบ
大切な人を守る。
เอ่อทั้งเร่งเลือดทั้งแทงทั้ง damage ทั้งดูดเลือดตีหมู่โหเก่ง หมีหมีไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าให้ภาษีทำได้รอบด้านหมีให้จูล่งมากกว่า ของเกียงอุยมันออกแนวแบบไซตามะมันต้องอัดให้สุดอะถ้าเกิดอัดสุดแล้วมันก็แรงครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบแบบว่ามีงบน้อยหมีแนะนำ
死など恐れません。
ทำจูล่งดีกว่า แต่ถ้าเกิดคนที่มีงบประมาณเยอะทำสองตัวไปเลย
主様
เพราะไงมันต้องลงคู่กันอยู่แล้วครับก็สามารถจัดไปได้
私の大望を成し遂げるまでは。
แต่หมีไม่ได้เล่นทั้งคู่นะ เพราะว่าหมีไม่อยากเติม หมีหมีหมีไม่ใช่ว่าไม่อยากเติมหรอกหมีไม่อยากเติมเยอะเพราะว่าอยากให้คนเล่นตามได้ด้วยแหละอะไรประมาณนี้นะครับ
死など恐れません。主様、
นี่เมื่อคุณพลเอาน้อยสองคุณพลได้เปิดคู่หูยกเว้นตัวเองเกียงอุยลด
私の大望を成し遂げるまでは。
damage นะครับ นี่มีค่าสัมพันธ์ของขงเบ้ง แล้วก็จูล่งด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็นี้ลงลงกันอะแต่ว่ามันต้องการจะปะใช้เกียงอุยอย่างน้อยหมีว่าต้องขึ้น ยู อาร์ หนึ่งดาวครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาเก่งจริงๆอ่ะควรจะเป็นดาวห้าดาวฟ้าไปเลยดีกว่า ไม่งั้นก็มันก็ยังไม่สุดอ่ะเออ แต่จูล่งหมีมองว่า ยู อาร์ เล่นได้แล้วครับ ยู อาร์ ก็เก่งแล้ว ถ้าเผื่อใครอยากรู้นะครับ อ่ะเห็นไหมดูการจัดทัพเลยอ้าวเกียงอุยไม่มีครับ เนื่องจากว่ามันอาจจะเฮ้ยมีคนเอาเล่าปี่มาหาใครบอกเล่าปี่ไม่ลงครับสามพี่น้องต้องมาแล้วจังหวะแต่เขาห้าดาวแล้วไง
私の故郷にあります。
เออ อินจี้ยังไงก็ลงมันได้เปรียบมากคงเบ้งนี่ตัวแจกโทสะอยู่แล้วครับเนี่ยหมีบอกนะจูลงลงลงตรงตรงทุกทัพแต่เกียงอุย
肝心の
เกียงอุยเหมือนเหมือนหมอตีบอสมากกว่าความรู้สึกหมีอะนะไม่ไม่ใส่เกียงอุยกันจริงๆอ่ะมีใส่ครับมีใส่นี่นี่นี่มันช้าไปสักนิดนึงมันช้าไปนิดนึงนะ ไม่ใส่เกียงอุยสามแล้ว อ่ะมีใส่เกียงอุยแต่ว่าส่วนใหญ่จะใส่นี่ก็คือห้าดาวฟ้านะตัวสี่ดาวสองสองดาวลงอย่าลงไปเลยครับไม่เก่งครับถ้าจะถ้าจะจัดหนักจริงๆก็เห็นนะ ไม่ใส่เกียงอุยแต่ว่าจูลงได้ลงแน่นอนเพราะนั้นคำถามเลยคือถ้าเกิดผู้เล่นงบน้อยก็ จูลง เอส อาร์ เลยครับคือคำตอบมันเก่งรอบด้านจริงตัวนี้นะถ้าทำถ้าไม่หมีไม่ทำเพราะหมีไม่ได้ใส่เติมเยอะแค่นั้นแหละเหตุผลถ้าเกิดหมีอาจจะอัดหมีทำตั้งแต่วันแรกแล้วครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งนะ
肝心の志とは、すなわち死あり。
ไงก็ไปลงคู่กับขั้นขงเบ้งนี่คือสบายเลยครับ แล้วก็ไปลงจูลง เอส พี โอ้โห เสียบกันมันเลยปุ๊บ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 จูลง เอส พี ไม่ได้มีค่าสัมพันธ์ครับ เพียงแต่ว่ามันอยู่ก๊กเดียวกันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก มัน <laughs> ค่อนข้างแบบไม่รู้ดิ มันเท่ดีอะเออ สาวก fan service จกน่าจะชอบอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอกวนอู เอส พี กับเตียวหุย เอส พี มาโอ้โห
天下
รับประกันเลยทีมจกแม่งโคตรเท่
常に我が心に。
แต่ไม่ได้บอกว่าก๊กอื่นไม่เก่งนะก๊กอื่นต้องรอตัว key มาก่อนครับ สรุปก็เก่งทุกก๊กแหละ แต่ว่าต้องรอตัวก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรอได้หรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะสรุปเกียงอุยกับจูล่งถ้างบตัวเดียวทำหมีให้ภาษีจูล่งเพราะว่ารอบด้านเลย ยังไงก็ได้ลงทุกคอนเทนต์
すでに
เกียงอุยดาวน้อยยังไม่ค่อยเก่งนะออลิบีพูดตรงๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะจัดก็สามารถจัดได้ไม่ว่ากัน
思いを馳せる必要は。
อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแชร์ เอ่อ ทีมของหมีนะว่าสำหรับหมีเนี่ยหมีทำทีมของหมียังไงบ้างเนี่ยจบใช่ป่ะหมีกะว่าจะเล่นทีมนี้แหละ แต่บางทีอันนี้คือค่าสารสัมพันธ์มันจะลงโป๊ะเชะกันหมดเลยครับ เป๊ะเลย แต่จะมีตีบอสหมีก็สลับมายุนลู่มา อ่ะมายุนลู่แต่หมี ยู อาร์ มายุนลู่หมีตอน ยู อาร์ ตีแรงมากนะ เวลาตีเพื่อนๆออกไปตีตีสี่ turn เนี่ย มันจะติดระบำหกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แรงมาก เอ่อถามว่าหมีจะปั้นตัวไหนอีกหรอ เอาแบบเอาแบบงบประมาณน้อยๆเลยนะ ลิงชีฉีเลย เพราะว่าตอนนี้ดาวหมีตันแล้ว เพื่อนๆบอกดาวยังไม่ตันไม่ใช่หรอ
私の仲間に、
ยังไม่ตันครับ แต่เศษหมีเยอะมากเอาหมีให้ดูเห็นไหมนี่ลิงลิงฉีเลือดขั้นห้าร้อยหกสิบคือตอนนี้ปัญหาคือไม่มีคิวครับ
私の仲間になる。ならばせいぜい早死にしないように。
หินปลุกพลังเลยหมีบอกไว้เลยนะ เจอเป็นเพชรดึงไปเลย มันใช้ไม่พอครับ ยังไงก็ต้องดึงรอไว้นะ หินปลุกพลังอ่ะ ดึงไปเลยเจออะไรทุกโหมดดึงไปเลย หินปลุกพลังนี่คือหาของแรของพรีเมียมเลย
だから私は
ถ้าเกิดถ้าเกิดเนี่ยมีแค่หาหินปลุกพลังได้เนี่ยมีขึ้น
自分の心を凍らせ続け、
ยูอาร์ ได้เลยครับ ขึ้น ยู อาร์ ห้าดาวได้เลยก็แม็กแล้ว
発明が生まれないよう。
ตัวหลิงชีฉีตอนห้าดาวมันมี buff โจมตีให้เพื่อนๆด้วยนะครับ
私の仲間になる。
ถ้ามีจำไม่ผิดนะนี่
ならばせいぜい早死にしないように。
อ่ะเดี๋ยวอ่านทีละดาวให้ฟังนะ หนึ่งดาวเมื่อทัพเพื่อนโจมตีเห็นว่าเป้าหมายศัตรูติดสถานะฝันร้ายจะมีโอกาสสามสิบเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งครั้งให้กับการโจมตีของกองทัพฟันฟันเอ่อฝ่ายพันธมิตรของเราทันทีเลยเห็นป่ะไม่ปล่อย skill ของขุนพลอื่นๆด้วย
だから私は
ถ้าเป็นสามดาวแล้วไม่ฝันร้ายเปลี่ยนเมื่อถูกโจมตีทั่วไปจะลดค่า
自分の心を凍らせ続け、が生まれない。
เอช พี ทันทีเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือค่อนข้างตีบอสค่อนข้างดีนะ เมื่อทัพเพื่อนโจมตีเป้าหมายศัตรูสถานะฝันร้ายจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีหนึ่งครั้งกับเป้าหมายโจมตีกองทัพกับกองทัพเพื่อนเห็นไหมไม่กระตุ้น
あなたと一緒にいる限り
skill ของขุนพลอื่นๆเลยก็เป็นตัว buff damage ด้วยแล้วก็ตัว damage ที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแล้วก็ติดฝันร้ายด้วยนะเนี่ยมี final crit rate ตีแรงนะตีแรงคือคือต้องบอกบอกว่าลิงลิงชีถ้ามาถึงแนะนำให้ปั้นเมื่อเหตุผลอีกเหตุผลเดียวก็เพราะว่ามีกิจกรรมแจกเนี่ยแหละครับ กิจกิจจบไปแล้วแต่ยังก็ยังมีแจกตัวหนึ่งเนี่ยครับมีแจกตัวหนึ่งด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆทำได้เลยเนี่ยเนี่ยอีกตัวหนึ่ง วันนั้นแจกทั้งหมดหกตัวเลยครับแล้วเพื่อนๆทำไงถ้าอยากเปิดบ้านหลิงชีก็ไม่ยากเลยก็เปิดล็อกตรงเนี้ย นี่ คงมีก็ล็อกแค่นี้จนจนจนครบแล้วเดี๋ยวมีค่อยมาพูดเรื่องตู้เอาเอาแบบเน้นๆอีกรอบนึงแล้วกันนะอีกคลิปนึงแล้วกัน อ่ะรูปการของทีมหมีหมีเล่นหมีเล่นตัวอะไรยังไงบ้างใช่ไหมครับก็เนี่ยแหละถ้าตีบอสหมีคงสลับเนี่ยแหละแล้วก็ถ้าเกิดหมีไม่ได้ตีบอสลงทีมปกติก็คงจะลงอย่างนี้เพราะว่ามันได้ค่าสัมพันธ์เห็นว่าสองสามอย่างพร้อมกันเลยอย่างนี้ดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับโอ้เศษขายกันเอื่อนเลย ตอนนี้เศษหมีพอแล้วตอนนี้ปัญหาหมีคือคิวไม่พอครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับรูปการทีมหมีก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้แหละบางทีก็เอาอินจีไปแทงครับแล้วแต่อารมณ์เลยแล้วแต่ ความเหมาะสมของเพื่อนๆเลย ทีมหมีเปิดจากตู้ไหนใช่ป่ะเออเดี๋ยวหมีพูดเรื่องเรื่องล็อก rate ไปเลยแล้วกันไหนๆก็มาตู้นี้แล้วจังหวะนี้นะ อ่ะตู้ล็อก rate อ่ะหมีล็อกก็มีมีเน้นอินจีก่อนนะเห็นป่ะตอนนี้อินจีมีห้าดาวแล้วหมีก็จะไปเน้นพวกตังไปกับโลโลซกเพราะว่าเป็นตัวฮิวแทงได้สามได้สามตัวนี้แม็กคือเล่นสบายแล้วครับเล่นลงดันเล่นอะไรก็จบแล้วมายุนลู่ถ้าได้ก็ดีเอาไปตีบอสก็แต่ว่าไม่ยังไม่ต้องไปเน้นมากเพราะว่าตัวน้องไม่ไม่รู้นะรู้สึกว่าตัวน้องมันออกง่ายสุดแล้วอะมันหลุด rate สุดๆแล้วอะ ก็เดี๋ยวค่อยไปปั้นแล้วค่อยไปลงครับขอเป็น ยู อาร์ หมีเปิดแค่หลักๆตู้นี้
たとえ敵に千の
ส่วนตู้เติมหมีไม่ได้เปิดนะตู้เติมหมีไม่ได้เปิดนะแล้วก็ตู้นี้ปลดออกมาเสร็จล็อกใครหมีล็อกขงเบ้งนะ
たとえ敵に千の策があろうとも、
หมีจะเอาขงเบ้งให้แม็ก
たやすく退けてみせましょう。
ให้แม็กก่อนเลยตอนแรก step แรกใช่ไหม step ที่สองก็จะมีในส่วนถ้าเกิดจะปั้นตัวไหนต่อใช่ป่ะลิงลีชีหมีครบแล้วตัดไปหมีว่าจะปั้นอีกสองตัวก็จะมีในส่วนตัวนี้นะครับหวังยวนจีอันนี้ได้ทั้ง heal ทั้ง damage เลยแล้วก็โทสะด้วยก็ค่อนข้างนิยมนะก็ลองปั้นดูได้
軍の方針は決断
อ่ะต่อไปนะครับทำไมเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงเลือกหวานยวนจีใช่ป่ะเดี๋ยวหมีจะไปดูนะเพราะว่ามันเอาไปหนึ่งหนึ่งบอสดีสุดแล้วแหละหมีว่านะ เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ของหมีจูลงใช่ป่ะสามดาวเท่ากันแต่ว่าหมีติดลิบบองไม่ผ่านนะแต่ถ้าเกิดเรามาดูคนที่ผ่านเนี่ยป่ะเขาก็จะใช้เป็นในส่วนอะไรครับนี่เลยหวางยวนจีนะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของเขาเนาะ อ่ะเห็นไหมชัดเจนเลยครับซึ่งตัวนางก็จะทั้งแท้งทั้ง heal เลยครับแล้วก็พอมี damage ด้วยเห็นไหมคือมันยื้อดีอ่ะเนี่ยแล้วเดี๋ยวตายจบเห็นไหม หมีมองว่ายังไงก็ต้องปั้นหวานโยนจีไว้สักตัวหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่หมีบอกก็คืออย่างน้อยเวลาเจอบอสหนึ่งหนึ่งอ่ะก็จะได้ผ่านง่ายๆประมาณนี้นะครับ อ่ะเจอตัวสามดาวดูนะ งับโอ้โหสบายเฮ้ยโล่เลือดเต็มตลอดเลย นี่เอาไปแทงได้เลยนะเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องจัดๆเลย ประมาณอีกตัวหนึ่งก็คือน้องเคียวนะครับจังชุนฮวานะ ถ้าเกิดหมีจะปั้นต่อหมีจะปั้นตามนี้เอาอีกสองตัวนี้แค่นี้พอแล้ว ถามว่าหมีจะปั้นใครอีกไหมก็คงจะไม่แล้วแหละเอาแค่นี้แล้วเดี๋ยวหมีว่าจะเก็บดองตั๋วยาวแล้วเดี๋ยวรอ
流れを支える術は
ตัวละครมาใหม่ดีกว่า
私にお任せ。
เดี๋ยวเราคงเดี๋ยวคงรอตัวละครมาใหม่ หรือไม่ก็อาจจะกลับไปทำปูฮูหยินแต่ปูฮูหยินเศษมีเยอะมากมีขาดอย่างเดียวคือคิ้ว
森羅万象は鏡の
หินปลุกพลังอ่ะหินปลุกพลังสีฟ้ามันไม่พอจริงครับหมีก็เลยคิดว่าเรา เราเราถ้าเกิดเจอก็ดึงไปเลยนะ อันนี้คือเตือนนะครับ มันไม่ใช้ไม่พอจริง หรือบางคนอาจจะมาในเวพี่น้องตระกูลพั่วก็ได้ครับ กับชิงจิงเต้าหลงอาหมีให้ดูนะ ทุกวันนี้คนก็ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ล็อกนายใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวเอาพี่ขงเบ้งให้เต็มก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาขงเบ้งให้เต็มก่อน
たとえ敵に千の策があろうと。
อีกตู้หนึ่งตอนนี้หมีน่าจะเปลี่ยนแล้ว อาจจะไม่เอาลิงลิงฉีแล้ว เพราะว่าดาวหมีแม็กแล้วไง เนี่ยมันห้าร้อยกว่าเศษแล้วหมีคิดว่าหมีครบแล้ว ตัวต่อไปที่หมีจะเปิดใช่ไหมครับ ก็คงจะเป็นหวังยวนจี หรือไม่ก็จางชุนหัวเนี่ยเดี๋ยวหมีดูก่อน น่าจะเอาหวังยวนจีก่อน เพราะว่ามันไปสองดาวแล้วเห็นปะจางชุนฮวาหมีไม่มี แต่ตัว damage จริงๆหมีเยอะมากแล้วอะเออ ตัว damage หมีเยอะมากแล้วเอาจริงอะเดี๋ยวคิดก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าใครเล่นก็เอาลิงลิงฉีกับจูกัดเหลียงก่อนแล้วกันครับ ขอให้เต็มก่อน ถ้าเกิดดาวเต็มมันก็จะเล่นง่ายแล้วครับ เพราะว่าค่าพลังมันจะเยอะตัวละครมันจะเก่ง ลิงลิงฉีก็มี buff โจมตีด้วยดี ลองเอาไปใช้ดูแล้วกัน ก็หลักๆแค่นี้ที่มีเล่นนะครับ เอ่อ ทุ่มสี่ห้าแล้วนี่หว่า น่าจะประมูลหรือเปล่า ไปดูแป๊บหนึ่ง โอ้ย ตรงไหนวะ หมีลืมมันก็ หลายเกมจัด อ๋อ ยัง นี่ จูล่งครับ ถ้าอยากจะได้แล้วก็ทำยังไง จูล่งนี่หมีบอกเลยต้องกดซื้ออย่างเดียว นี่จางชุนฮวาไม่มีคนดึงแต่จริงตัวน้องดีนะเนี่ย
死んでも離さないわよ。
ตัวน้องตึงนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ ตัวน้องใช้ได้เลยแหละ ถือว่าดี โลโซก็มีดิ่งทีฉี โจจู เอาดึงเข้าไป อันนี้หวังหยวนจีครับ ตัวที่คนชอบดึง อืม ก็อะไรประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้นะ อันนี้แนะนำตามประสบการณ์ของหมีนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติ ถ้าเกิดสมมติคนที่เป็นสายเติมก็ไปลงตู้พวกนี้ไปเลยครับ เอาจูล่งวีคที่แล้ว แล้วก็เกียงอุยแม็กไปเลยก็จบแล้ว แค่นี้ก็เก่งแล้ว เราก็ไปลงท่านขงเบ้งให้แม็กแค่นี้แหละ เออ ถ้าเกิดสมมติเป็นสายเติมก็เอาจูล่ง เอส พี ให้แม็กห้าดาวไปเลยก็ได้ครับ แค่นี้ก็ทีมของโจ๊กของคุณก็จะ โอ พี แบบฝุดๆแล้ว ต้องเรียกได้ว่า patch นี้โจ๊กน่าจะ โอ พี สุดถ้าเป็นสายเติม แต่ถ้าเกิด เออเป็นสายฟรีสายเติมน้อยก็อาจจะเล่นมิกมิกแบบหมีอย่างเงี้ย มันไม่ต้องเติมดี ใช่ไหม เออ มันไม่ต้องไปลงทุนจูล่ง เอส อาร์ กับเกียงอุยก็เล่นพวกนี้ก็เก่งครับ หมีก็ติดอยู่ top สิบนะ เนี่ยหมีก็เล่นแค่ทีมเนี้ยหมีก็เล่นได้ครับ ก็สู้กับพวกจูล่ง เอส อาร์ กับเกียงอุยทุกวันนะ เออ ก็สู้ได้ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะต้องแบบไปขึ้นบูฮูหยินดีไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เออ เดี๋ยวหมีให้ดูของนะ เออ ผ่าน ผ่านหอไกลๆใช่ป่ะ เดี๋ยว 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 ผ่านหอไกลๆเนี่ย เนี่ยหมีจุดติด top สิบสาม เดี๋ยวค่อยไปตีนะครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผ่านหออีกคลิปนึงดีกว่าวะ ไม่งั้นมันจะยาวไปนะครับ คือถ้าผ่านหอเนี่ยหมีแนะนำเลยให้เน้นจูล่ง เอสพีของแบบแน่นๆหนักๆตัวเดียวไปเลย
天下創生
ไม่งั้นเวลาไปตีบอสหนึ่งหนึ่งจะตีไม่ไหวครับ เนี่ย
天下創生
เนี่ยหมีเอาของนี่คือหมีเน้นให้จูล่งไปเลยนะ
天下創生、
ไม่งั้นมันตีไม่ได้ครับ
常に我が心にあり。
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
天下。
นี่เห็นไหมบวกสิบสองมีอัด max เลย ให้จูล่งโดดๆคนเดียวเลยครับ เพราะว่าทีมทีมหมีอะเวลาเล่นหกหกกับผ่านอยู่แล้ว สามสามก็ผ่าน มีปัญหาแค่อย่างเดียวคือตอนตีหนึ่งหนึ่งเพราะบอสมันหกมาก หมีอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบบวกตอนเนี้ย คือตอนนี้หมีบอกเลยนะ ให้ไปรวมของสักตัวหนึ่ง ตัวที่เพื่อนๆคิดว่า damage เป้าเดียวแรงๆอ่ะ เออ ก็จัดไป หรือเอาไปให้หลิงหลิงฉี่ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปอัดซะหน่อยละ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Samkok fantasy อ่ะแล้วเจอกันนะครับ